เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาต่อกันกับราศีที่เหลือนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นอะไรที่หมอก้อยได้สรุปมาให้แบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการวางแผนชีวิตให้กับทุกคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ
ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นปีของการอยู่ถูกที่และถูกทาง เออ นั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์หน้าที่การงานมั่นคง เออ ใครที่สอบงานราชการหรือหวังที่จะสอบ เอนทรานซ์ หรือหวังที่จะสอบอะไรให้ได้มา มีเกณฑ์ที่จะได้ในปีหน้า เพราะการอยู่ถูกที่อยู่ถูกทาง นั่นหมายถึงว่าความมั่นคงในชีวิตทำอะไรก็ถูกต้องไปหมดแม้กระทั่งเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะ คบคบกันไปแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงาน แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ครองคู่กับคนที่ เหมาะสมนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ลงทุนได้ลงทุนดี เพราะคุณจะลงทุนได้ถูกที่ถูกทาง อย่างเช่นอาอาจจะอยากเปิดร้านกำลังหาที่หาทางอยู่ ก็มีโอกาสที่จะหาที่ทางทำเลได้อย่างเหมาะสมอีกด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีเมษนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมษปีหน้ามีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลรักษาระบบภายในโดยเฉพาะโรคลำไส้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปีหน้านะคะ ก็เป็นปีของความขยัน เออ ชาวราศีพฤษภต้องขยันนะคะ ต้องขยันแล้วจะดีนะคะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ย ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่อาจจะได้งานน้อยเนาะ ได้งานน้อย แต่ถ้าคุณขยันมากๆ คุณก็มีโอกาสที่จะล้ำหน้าไปกว่าคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานของราศีพฤษภนะคะ ขยันเข้าไว้รับรองรวยแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นอะไรที่จะต้อง เอ่อ ทำมากได้มาก อืม ทำน้อยได้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาศัยความขยันล้วนๆเลยนะคะ ปีหน้าของชาวราศีพฤษภ ถ้าทำน้อยขี้เกียจก็ได้น้อยนะคะ แต่ว่างานเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นสู้ๆแล้วก็ลุยต่อไปนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นอะไรที่ให้ระวังคนรักแบบเพศเดียวกันนะคะ เพราะว่าปีหน้าชาวราศีพฤษภ คนที่เป็นลักษณะของรักเพศเดียวกันเนี่ย จะเป็นอะไรที่โดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ปีหน้าคุณอาจมีโอกาสที่จะไปหลงรักเพศเดียวกัน หรือว่ามีโอกาสที่จะแต่งงานในรูปแบบของรักเพศเดียวกันนั่นเอง ปีหน้าชาวราศีพฤษภที่เป็นบุคคลที่ รักเพศเดียวกันเนี่ยค่ะ เออ เป็นผู้หญิงข้ามเพศ ผู้ชายข้ามเพศอย่างนี้ค่ะ จะเป็นดวงที่โดดเด่นและเป็นดวงดีของคนเหล่านั้นนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นช่วงของการผจญภัย ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมิถุน เป็นปีของการผจญภัย นั่นหมายถึงปีหน้าคุณมีเรื่องท้าทายที่กำลังรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว หรือว่าเรื่อง เอ่อ วิถีชีวิตโดยรอบของคุณ นั่นหมายถึงคุณมีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ได้งานที่ใหม่ มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรที่มันยากขึ้นเอ่องานในรูปแบบของความยากที่พัฒนา อย่างเช่นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่มันยากกว่าเดิม แต่เป็นอะไรที่ท้าทายนะคะ ทำให้คุณยิ่งต้องมุ่งมั่นแล้วก็เอาชนะมันให้ได้นะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ เอ่อ วัดใจนะคะ วัดใจในที่นี้ก็คือว่า อ่าจะอยู่ต่อหรือจะไปนั่นเอง จะอยู่หรือจะไปเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายมากเลยนะคะ ถ้าใจไม่แข็งพอเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์เลิกกับคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าความท้าทายของคุณนี่แหละ ทำให้คุณตัดสินใจแบบเด็ดขาด โดยที่อาจจะเลิกกับคนรักไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อ่า กรกฎปีหน้าเป็นปีทองของคุณนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าปีหน้าเป็นปีทองของคุณ นั่นหมายถึงว่าเป็นปี ปีทองแห่งขุมทรัพย์ เอ่อ คุณจะต้องทำหน้าที่เข้าไปขุดทองนะคะ เป็นปีทองแต่คุณต้องขุด คุณต้องขุดมันนะ เออ เป็นปีทองแต่คุณต้องขุดมันนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ขุดมันเนี่ย คุณก็ไม่มีทางได้มาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทองอยู่ตรงหน้า ลุยไปเลยนะคะ ลุยค่ะ ต้องสู้แล้วก็ลุยฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ย งานเนี่ยรอคุณอยู่แล้วนะคะ งานดีๆรอคุณอยู่มากมาย เงินดีๆรอคุณจะตักตวง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเข้าไปคว้ามันหรือเปล่า แล้วคุณจะอดทนกับสิ่งนั้นได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะเป็นปีทองของคุณ แต่เป็นอะไรที่เหนื่อย เออ เพราะว่าคุณจะต้องฝ่าฟันต่อสู้บากบั่นถึงจะได้มานะคะ แต่โอกาสเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปีทองอย่างเดียว หมายถึงว่าคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ทำอะไรก็ได้เงินไปหมดเลยนะคะ สำหรับปีหน้านะ ใครที่เล็งว่าจะลงทุนอยากลงทุนอะไร ช่วงประมาณพฤษภาคมสามารถลงทุนได้นะคะ ช่วงนั้นก็มีโอกาสปังนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ พฤษภาคมปีหน้ามีโอกาสที่ปังหนักมากนะคะ ใครที่คิดอยู่รีบลงมือทำนะคะ ในปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักค่อนข้างเป็นไปในรูปแบบเฉื่อยชาเฉื่อยแฉะสำหรับปีหน้ามักไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ ก็ไม่เป็นไร แม้จะเป็นปีทองของการงานและการเงิน ความรัก drop ลงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้แม่หมอก้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่หมอก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ